มาดูบวก27ตอนนี้หมวกอยู่ที่บวก6บวก6ตอนนี้บวก6บวก6โอ้ยลืมอ่ะ ลืมเติมจิว ไอเอิร์ธ เอาเฮ้ย จิวยังไม่เข้าวะ ช้า
มันต้องรอประมาณ3 นาที
นี่ไงมาแล้ว กูพร้อมอ่ะ พร้อมอ่ะพร้อมอ่ะ บวกอะไรวะเดี๋ยวบวก6
สวยหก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 
เฮ้ยไอ้หนู
ยัดวิทย์ว่ายัดวิทย์พร้อมพร้อมพร้อม
พร้อมบวกอ่ะ
เออ
เล่นสูตรก่อนเล่นสูตร
มีกระต่ายมันตายตรงนั้น
ไปดิไปดิรู้แรกปะ
เฮ้อเห็นฝีมือข้าหรือยัง
เปิดดิเมื่อกี้หกใช่ไหมเมื่อกี้หก
เกียร์หก
ดีนะไอ้หนู
กูต้องมีมหาเทพแสงรู้ปะ ปึ๊บ13
13 7
7เฮียได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ด
7 7
เจ็ดว่ะ
ต้องการเตรียมอาวุธไหม
มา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 
เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้13นะ13
13
120ป่ะ
มาถึงพอดีเลยอ่ะ
ไปดิ
120ป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเลยแร่แผง
<laughs> เมื่อกี้13นะ
13
เออ13อ่ะเปิด โบ๊ะ
ยังไงยังไง ปึ๊บ
เฮ้ย
22 9วะเนี่ยไอ้เหี้ย
22 ไอ้เหี้ยเก้า
โอ้ปี
โคตรตึง
เก้า ไอ้เหี้ย16แล้ว
16แล้วเฮ้ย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 
ขั้นต่ำมึง20แน่นอนขั้นต่ำมึง20แน่นอน
สวย
ต้องการเตรียมอาวุธไหม
ดีมาก
นี่ 23
ตอนนี้เท่าไหร่22
25ปะเนี่ย25ปะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้22แล้วเฮ้ย
31ปะเนี่ย31ปะจะ31 ปะ
2 นะ
ดอกสุดท้าย 31 ไหม
เฮ้ยเฮ้ย 3เอ็ก็สวยดิ
เออ
กูต้องวิ่งไปหาได้แสงเลยเราเนี่ย
กูว่าอยู่เนี่ยแหละ
<chuckles> ราชากิวเขาตึงนะเพราะว่า
ไปดิไปดิ
ไม่ค่อยได้ตีของ
เฮ้อ เห็นฝีมือข้าหรือยัง
22อ่ะ22 22
22 22ยังไง
ดีนะไอ้
ลุ้นลูกสุดท้ายลุ้นลูกสุดท้าย22
ปึ๊บปึ๊บป๊าบ27ท่อมึงสิ
ยี่ห้าปะ
อืม
ห้า
ใช่
24 5 6 5ก็ได้
ห้าห้า
เจ็ดเจ็ดเก้าห้า
มันจะเป็น 21โอ้ยของดี
21 21
อืม
ได้อยู่ได้อยู่
7
21ว่ะ
มัน7เท่าไหร่วะ 7 9
อืม
ห้า
5 21โคตรสวย
เออ
อืม
สวยอยู่สวยอยู่
3 2 20
เออ
ดีดีดี
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ คุ้ม
คุ้ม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 สวยแล้วสวยแล้ว
โคตรตึงโคตรอันตราย
ขายเลยไหมขายปะขายเลยไหมขายเลยไหม
ถ้ากูเก็บไว้เล่นเถอะ
<chuckles>
ขายทำไมล่ะ
สวยว่ะสวยสวยสวย
อันนี้น่ะ
ข้าขอคารวะ